โอ้โห
ลูกนี้ไม่ฉี่ลูกนี้หลังเท้าครับพอดีจังหวะได้ยิงหลังเท้า ปกติเขาจะไม่ค่อยยิงครับ เขาจะจิ้มอย่างเดียว ไม่เมื่อคืนติวมาแล้วไงห้ามจิ้มไม่เห็นไง สวยครับ
วิ่งออกอ่ะพี่หลังวิ่งออกอ่ะ
4K 4K
ปล่อยปล่อยปล่อยบอล
เยี่ยมโต๊ดถอยมา ไม่ฟาวครับไม่ฟาวพอประตูมี
40 58
เปลี่ยนครับเปลี่ยนครับเปลี่ยนครับ
โอ้โห ไม่ทันลูกเลย
ลูกนี้ถือว่าวิถีดีครับคิดไว้ก่อนแล้วไงล้มขวางบอลเขาอาจารย์ดีแล้ว แล้วลองเอาใหม่อย่างเมื่อกี้เขา1-2พอ 1-2 1-2เลย คือมันไม่ไวก็ได้แต่ขอเขาระบบก่อนไหมเซตนะครับเซตให้ได้เพราะเมื่อกี้เราคัดไม่ได้เลยตรงนั้น คือเราคัดกลับไม่ได้ไงบอลมันไม่คัดกลับนะครับ คือถ้าคัดมาเพื่อเราอยู่3เลยไง มันโอกาสได้มากกว่าคือความเป็นประตูครับมัน 100% เต็มไงแต่ถ้าเรายิงอัดนะครับมันมีสิทธิ์กับ 40-60 ไงครับมันน้อย เพราะถ้าเราเซตได้เขาจะหาบอลไม่เจอไงเมื่อกี้เขาเริ่มหาไม่ได้ละพอไม่มีหน้าพอผมจะขึ้นหน้าปุ๊บมันไม่มีตรงกลางแล้วคราวนี้พอไม่มีใครบีบเขาไงเขาก็เล่นง่ายพักนึง แต่พอเรามาบีบปุ๊บกลางก็เล่นไม่ได้ อาจารย์ต้องใส่เด็กหาบอลใส่เด็กหาเสีย
ประตู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ครับ
ทีหลังเอาเลยเต็มที่มีรับหน้า
โอ้โห
สวยครับ เปลี่ยนครับเปลี่ยนฝั่งนี้แล้วครับ
มามา
สวยครับ พยายามเล่นให้เต็มสนามนะเด็กพื้นที่เมื่อกี้เหลือเป็นเมตรเลยตรงนี้ริมสนามเราไม่มีใครเลยอะ
ตูน
ตูนเปลี่ยนใจครับ ลงเมื่อกี้นะครับ ยามีนะจ๊ะ
ได้อ่ะได้17อ่ะ
วางแล้ว ชิดซ้ายซ้ายซ้ายขวา หลังซ้าย
โอ้ ช้าช้าไปหนึ่งจังหวะ
เอ๊ะ
ฮะ
ยังไงเนี่ย
ช้าไป
อาจารย์หลังนี่สมองแบบ
ช้าไปหนึ่งจังหวะ
ช้าไปกี่จังหวะเนี่ยตั้งแต่โดนวันนั้นน่ะ ต้องปรับจูนใหม่แล้วมาขันลานใหม่แล้ว
ต้องเอาทุเรียนมาแล้ว
อาจารย์ผมขอโก๊กไปดิ โก๊ก
ก็โดนหัว ก็ต้องเริ่มใหม่อ่ะ ใส่หัวอย่างเดียวอ่ะ
นะดีดี
หัวอย่างเดียวจริงแล้ววันนั้นอ่ะ
มา ตอนนี้ยังไม่ได้เกาหัวนะ <laughs> เกาหัวแล้วยุ่งละ
โอ้เพไปไหน87
<laughs> แต่17เข้ากลางไปแล้ว
ตำแหน่งหายตำแหน่งหาย ดึงเล่นฝาก
กลางหกคนเนอะ มาให้ละตัวมาให้ละ
เยี่ยมครับ
โอ้ <laughs> อะไร
ไซส์ไม่พอแล้วเนี่ย ตกลงมาอย่างนี้แรงเมื่อคืนมันวันเกิดใครกันแน่วะ
<laughs>
ลอยไป เยี่ยม
แทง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 
ใช้ได้ป๋า
โอ้ยผู้สาวตู้เงียบจัง
<laughs>
เสียงอะไรพี่
ให้เสียงหน่อยให้เสียงหน่อย
เสียงอะไร
<laughs> ให้เสียงหน่อยเงียบ
อาจารย์อยู่โรงเรียนอะไร
ซ้ายขวาหน้าหลังอ่ะ
อยู่บ้านสันกำแพง
อยู่ มัดใช่ไหมฮะ มัธยมเลยใช่ไหม
ประถม
ประถม
บ้านสันกำแพงจะเป็นประถมถ้าสันกำแพงเฉยๆเป็นอนุบาล
อ๋อบ้านสันก็เป็นที่ว่าเพิ่งสร้างในตึกใหม่นะฮะ
ใช่ แต่
เนี่ย
อีกเดือนสองเดือน
ผมเคยพามาฝากผมอยู่นอกเขตไงเขาให้ผมไปอยู่หนองโค้งไงตอนแรกอ่ะผมมาไม่ทัน
เอาลูกมา
ใช่ครับเนี่ยสองคนตอนแรกที่จะมาเข้า
แต่
ผมก็เลยไปเข้าดาราไงตอนแรก
โอ้
ก็ไม่รู้จักอาจารย์ก่อนไงถ้ารู้จักก็ฝากได้ตั้งแต่แรกไงคุย
ก็ถ้าจะคุยได้อยู่
ครับขอเข้าหน่อยเพราะบ้านเราก็อยู่แถวนี้เขาบอกว่ามันเขต1เขต2ไงผมก็เขาเลยบอกว่าให้ไปอยู่หนองโค้งพอหนองโค้งพวกผมก็เลยไป
เขตบริการเขา
ส่งไปดาราไงตอนแรกที่ว่าย้ายมาใหม่ๆแต่ตอนนี้คนโตอยู่ยุพราชแล้ว
แต่ถ้า
โอ้
สอบเข้านู่น
อีกเดือนสองเดือนถ้าไม่ผิดพลาดก็อาจจะไม่ได้เล่นบอลที่นี่
<laughs>
อาจจะได้ไปรับตำแหน่งผอ.ที่แพร่ เพราะผมอบรมแล้ว
ก็ ย้ายไปตำแหน่งไม่เป็นไรจ้ะ
นั่นแหละครับก็เลยไปก่อน
เพื่อความก็ แล้ว กี่ปี
ปีเดียวครับ ถ้าไป
แล้วกลับมาลงไหนเราก็เลือกลงไหน
ก็ถ้ามันมีตำแหน่งเราก็เลือก
อย่าพวดพี่อย่าพวดอย่าพวดเออนะเออเอาเลยนะอย่าพวด ย่อลง
ตามไปตามไป
แต่อย่างว่าของอาจารย์เป็นผอ.มันง่ายอยู่แล้ว นี่ น้องสาวเขาก็เป็นนั่นไปอยู่สุราษฎร์อยู่บ้านครับอยู่แต่บ้านคือยังอยู่แต่มาเป็นอาจารย์คือก็ย้ายมาอยู่สุราษฎร์เหมือนกันไอ้มันจุกแล้ว ก็รอย้ายกลับพัทลุง
ได้เกิดเลยได้เกิดละได้เกิดละ
นี่ผม นี่บ้านผม
ห้าหลานี่หว่า
เรามาทำงานที่นี่ประจำอยู่ไง
<laughs> ระยะ
งานมันเยอะกว่าก็เลย
เผาขน
อยู่ตรงนี้ดีกว่าเพราะเมื่อก่อนเช่าค่าเช่ามันแพงซื้อเลยดีกว่า
แป๊บหนึ่งนะครับ
โอ้โตทำไมเงียบจังอะ
<laughs>
เอาดิ ขอบคุณครับ ออกครับ
50 50เบาๆด้วยนะ เล่นซ้อมกันอย่า
สายครับ
โอ้โห
ใจเย็นป๋าใจเย็นเรารอเดี๋ยวเขาส่งให้แบบเดียวๆเลย
ห้อยไว้ห้อยไว้ ห้อยไว้
พยัคฆ์บารมี
โอ้มาแล้วเฮ้ย
โอ้ดีครับมาละมาละมาละโกชุดสอง
อ๋อใจออกมาเลยรีบไป
เออเล่นก่อน
เดี๋ยวยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม
ยังมาถึงยังไม่ทันได้ยืดเลย
ที่มาก็มาพร้อมกันนะโกนะที่ไม่มาก็ไม่มาเลยนะ
ดูจากทรงแล้วนี่ยืนปุ๊บเต็ม หน้าแข่งยิงจุดโทษอาจารย์อย่างเงี้ย
บอกแล้วกินเบียร์ก่อนนะใหญ่มัน
อาจารย์คิด
ได้อยู่
กินเบียร์ก่อนนะว่ามันมีแฮง
นะ ไม่แข่งยิงจุดโทษนี่เอาเลยส่งเข้าประกวด
อยากได้อยู่ชอบไหม ชอบพุ่งอยู่แล้ว
อันนี้พัทยาอันนั้นการท่าเรือ
ประตูพัทยาประตูการท่าเรือ
โลมาด้วยโลมาสายฟ้าโลมาด้วยว่ะพัทยายูไนเต็ดอีกว่ะ
โอเค
โต๊ะทานโต๊ะทาน
เนี่ยเบียร์
ไป
จ้างนะนั่นเบียร์จ้างมันเตะมันก็ตีเข้าเลย
ฝากง่ายๆ
โอ้โห
ทีมเรา
ไปไปไปเบียดไว้
แต่ตัว ทีมเขายืม
โอ้ยเกือบได้เกิดอ่ะโอ้ยกลางประตูเลย
หมายถึงว่าเขายืมเราเหรอ
ไม่ยืมไม่ยืม
ไม่ยืมได้
อ๋อเล่นให้มา
ไม่มันมีอยู่ทีมเขาไม่มีโกเล่นทีมนั้นให้เขาก็ได้ เมื่อกี้เขายืมอยู่
เนี่ยเราม่วนๆเหรอ
นี่แหละทีมเสื้อลายน่ะ
ป๋าจะเพิ่งบุกดิ
อีก2 นาที2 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 นาที
ยืดเลยครับยืดเลยยืดเลยซ้ายขวายืดเลยครับ
2 นาทีครับวอร์มเลยนะครับ
โอ้โล่งโล่งโล่ง
โอ้
ใส่ให้แล้วนะพี่หลังนะ
นี่เดี๋ยวรอลงชุดนี้เลยรอลงชุดนี้เลย
ใส่ให้แล้วนะ
อ้าว
กระดาษที่ลูกกระดาษ หน้ามาเกี้ยอาจารย์นะหน้าลูกอาจารย์แล้วก็เป็นผอแล้ว
อีก1 นาทีครับ
ดูหลังอ่ะสองตัว ครับสั่งด้วยครับ ครับกันครับครับกันครับ
มาออกไปแล้ว
เบลเป็นติดไปแล้วเบลเป็นติดไปแล้ว
รายต่อไปคือ
อ๋อนี่เป็นรุ่นพี่
เดี๋ยว
โต๊ะเล่นดีๆได้รุ่นพี่ เบลบอกแกเล่นดีๆโต๊ะน่ะ
โอ้โห ว้าวอีก10 วิครับ10 วิครับ10สุดท้าย
หมดแล้วหมดแล้วครับไม่เป็นไร
เอา10 วินาที เอา
หมดพอดีอาจารย์
หมดเวลาแล้ว เอาให้ยิงกันเอาหมดเวลา
โอเค
หมดเวลาครับ โอเค